สวัสดีครับผมมาลอง preamp นะครับ Conrad Johnson นะครับเป็นรุ่นนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ นี่นะฮะเป็นโมเดล PV2 นะครับผมนี่นะฮะเป็นไฟ 110 โวลต์นะฮะ ลูกค้าส่งมาฝากขายนะครับผมนะฮะทุก input นะฮะใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ นะฮะ สภาพสวยเลยนะครับ ส่วน power amp ที่ใช้เป็น Pitti Audio ครับรุ่น Nova นะฮะนี่นะฮะ
放雪落天
ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะนี่นะฮะ
令人更
ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Wharfedale ครับ Diamond 9.1 คู่นี้นะครับ
情。自古红颜多
ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ LINE Facebook นะครับช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด
情，多心徒啼。
9 โมงครึ่งปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะฮะ
英雄花间
เดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับอันนี้ก็จะเป็น
歌曲
volume นะฮะ
人
ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ
心。谁知明日是非，
นี่นะ อันนี้ balance ซ้ายขวาครับ นี่นะ
太少
ใช้งานได้ปกตินะครับ
珍惜。
อันนี้ก็จะเป็นโหมดสเตอร์นะฮะ
我歌声与君
mono stereo แล้วก็ reverse นะฮะเราใช้สเตอร์เนาะ
何日
อันนี้เป็นเทปนะฮะแล้วซอสนะฮะ เห็นนะอันนี้ sector ครับต่อช่อง
君
AUX อยู่นะฮะ
相见，
มี phono ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ
天下皆足。
สภาพสวยเลยนะฮะ
英雄花间，歌曲人心。谁知明日是非，太少珍惜。
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ